ใช้ไมค์ด้วยครับ
กราบเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินธโร สวัสดีค่ะ ท่านอาจารย์ เทิดพันธ์ท่านอาจารย์คณะอาจารย์ทุกๆท่าน และพี่เลี้ยงนะคะและเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกๆคนนะคะวันนี้ ดิฉันนางสาวณัฐยารัตนเจริญยงค์ชื่อเล่นชื่อปูค่ะอายุ50ค่ะ ก็เรียกว่า ไม่แก่เกินไปนะที่จะเรียนสมาธิ <laughs> คิดว่าแบบนั้นนะก็คือ ในจิตเราก็คิดอยากที่จะเรียนสมาธิอยู่อะค่ะทีนี้ว่า ได้ไปเดินตลาดนัดนะตลาดนัดที่แฟลตดินจันทร์นะคะ ในวันพุธนะคะ เดี๋ยวบอกก่อนว่าพี่ปูขายไอศครีมนะไอศครีมที่ตลาดนัดอัมพวานะคะ ทีนี้ได้เจอกับทีมอาจารย์คณะอาจารย์นะคะอาจารย์จวงอาจารย์อัญชลีนะคะได้มาจัดหานักศึกษานะคะ ที่จะมาเรียนครูสมาธินะคะนักศึกษาที่มีความสนใจ นะคะซึ่งคุยกับ ท่านอาจารย์แล้วหลายๆท่าน ที่มานะคะในวันนั้นก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละที่เราต้องการเพราะว่าเราคิดอยู่ในจิตในใจของเราแล้วเนี่ยว่าอยากจะมาในจุดนี้ อยากมาเรียนสมาธิมากแล้วก็ดูหลายๆที่เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเป็นคนชอบศึกษาอยู่แล้วแล้วก็ดูใน YouTube ในอะไรเนี้ยนะคะเราก็เฮ้ยที่นู่นก็ดีนะที่นี่ก็ดีนะไปเชียงใหม่หรออุ้ยมันไกลไปว่าไปไม่ได้หรอกเฮ้ยแต่ตรงนี้ดีกว่าเพราะว่ามันใกล้เรามากเลยอ่ะก็เลยคิดว่าตัดสินใจว่าตรงนี้แหละเป็นที่ที่จะเริ่มต้นนะคะในพื้นฐานที่เราต้อง ศึกษาแล้วก็เรียนรู้เพราะว่าเราอาจจะทำแบบไม่ได้รู้ในขั้นตอนจริงๆอะค่ะที่ว่าเอ้ยเป็นยังไงอะสมาธิอะไม่รู้เลยอะนะคะเราก็ปฏิบัติตามที่เขา ได้บอกหรือว่าพูดแนะนำอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอะมัน ไม่รู้ในสิ่งที่ว่าให้นั่งแล้วมันเป็นไงนะอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเราไม่รู้ในอาการที่เกิดขึ้นนะคะแล้วทีนี้เราก็มา ก่อนเรียนเนี่ยเราคิดว่า ถ้าเกิดเรามาเนี่ยเราจะเป็นไงแต่ว่าในเรื่องที่เรามีปัญหาอยู่ตอนนั้นน่ะคือสุขภาพ ที่เป็นแบบระบบเกี่ยวกับภายในนะคะ ก็ เป็นกังวลมากเลย จนทำให้บางทีเนี่ยรู้สึกว่าเรา มีความเครียดบ้างนะคะที่ว่า อารมณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเนี่ยก่อนที่จะเรามาเรียนเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย บางทีก็รู้สึก ลบบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมี คิดกับตัวเองเนี่ยทั้งด้านลบด้านแบบ ไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็กับผู้อื่นก็มีบ้างเอ๊ะคนเพราะว่าเราขายของที่ตลาดน้ำเนี่ย พี่ปูตอนแรกอ่ะพี่ปูทำเรื่องนวดทำอาชีพอื่นยังไม่ทำเรื่องค้าขายก็เลยยังไม่รู้ว่าศิลปะการเป็นแม่ค้าเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจแต่พอได้มาเรียนรู้ในเรื่องนี้การค้าขายการเป็นแม่ค้าเนี่ย มันก็สนุกดีอะแต่ว่า บางทีรอบข้างมันก็มีบ้างที่ว่าเอ๊ะ พูดกันอะไรกันเมาส์กันเงี้ยเราก็ ไม่ work เลยเราก็ไม่ชอบเลยทำให้บางทีเราก็คิดว่าตำหนิเขาไปอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่คือลบตอนนั้นนะคะพอได้หลังจากที่เรามาเรียนสมาธิเนี่ยเกิดการที่พัฒนาจิตค่ะดีมากค่ะเพราะว่า เราเกิดเปลี่ยนแปลงในการที่เราดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมเนี่ยโอ้ย มันเปลี่ยนไปได้ค่ะมันไม่ใช่การที่เราบังเอิญนะคะเพราะเรามาอยู่จุดนี้ทำให้เราคิดบวกค่ะ บวกมากกับจิตแล้วก็ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปอย่างมากเลยค่ะเพราะว่าการที่ดูคนอื่นเนี่ยว่าจะไประวังระแวงคนอื่นเราจะไประวังระแวงเขาทำไมเขาอาจจะไม่ได้ มีในจิตใน ปัญคือไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะเขาอาจจะมีปัญหาของเขาส่วนตัว ทำไมเราไม่คิดแบบนั้นน่ะ นั่นแหละคือการเปลี่ยนและพัฒนาของปูเลยล่ะ ว่าใช่ตรงนั้นมัน คือใช่ค่ะเพราะว่าเราไม่สมควรที่ไปตัดสินเขานะคะเราก็ต้องมาดูตัวเองด้วยก่อนว่าเอ้ยเราเนี่ยแหละไม่ใช่แหละเราต้องบวกค่ะเสร็จแล้วมาค่ะพอ เรียนแล้วเนี่ยพอเรารู้แล้วเราก็มา ปฏิบัตินะคะเอาสมาธิเนี่ยที่พระอาจารย์สอนเราเนี่ยมาปฏิบัติในเรื่องการที่เราบริกรรมพุทโธเนี่ยคือใช่เลยค่ะเพราะว่าจิตเราจะได้ไม่ว่างนะคะบ่ไปคิดเรื่องที่ลบๆนะคะแล้วก็ ในระหว่างเรียนเนี่ยปัญหามีอีกเจอปัญหาอีกค่ะเพราะว่า รู้สึกว่ามันแน่นหน้าอกอ่ะเอ๊ะทำไมเป็นอาการแบบนี้ไม่เข้าใจเลยขอถามอาจารย์นะคะที่ถาม ที่สอนนะคะที่สอนในเคสในคลาสวันนั้นก็เลยบอกว่าอาจารย์เนี่ยกูเป็นอย่างนี้นะแน่นรู้สึกแน่นนะคะมีอาการแน่นหน้าอกมันเป็นเพราะอะไรแล้วจะแก้ไขยังไงดี อาจารย์ก็บอกว่า ก็ ลองบริกรรมนอกจากบริกรรมและพุทโธอยู่แล้วเนี่ย ลอง ยิงแสงสีแดงเขาเรียกว่า อาจจะเป็นจักระที่สี่อะค่ะว่าลองดูซิว่ามันหายไหมปูบอก ก็ไปลองทำดู ดีขึ้นค่ะอาจารย์ดีขึ้นเพราะว่าปูก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันแต่ในบทสุดท้ายอะที่ได้เรียนรู้กับ อาจารย์นะคะเป็นที่พระอาจารย์บอกว่าการที่ จากความผิดปกติอาการที่เกิดขึ้น ลมตีขึ้นจากอกมาถึงคอหอยนะคะหรืออาการที่ผิดปกติจากหน้าอกตีขึ้นถึงดั้งจมูกเอ๊ะมันเป็นอะไรมันเป็นเพราะอะไรเราสงสัยแล้วก็ จำไว้นะ พอมานั่งสมาธิ นั่นแหละค่ะพี่ปูได้รับรู้เลยว่าเฮ้ยอาการที่มันดันขึ้นมาถึงหน้าอกถึงคอหอย ตอนแรกไม่รู้เพลินค่ะนั่งเพลินไม่ได้จับอาการใดๆแต่สักพักหนึ่งเอ๊ะเป็นอะไรมันตึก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 มาอยู่ที่คอหอยเนี่ยตลอดตลอดเป็นอะไรวะคิดในใจเป็นอะไรวะ แต่ก็เลยคิดว่าอ๋อ โมหะไง อันนี้อาการโมหะไง พอรู้เอ้า เรารู้เนาะจิต ไปอยู่ที่จิตว่าเอ้ยโมหะ อ๋อ เข้าใจแล้วจิตคลายไปโดยปริยาย หายไปเลย ไม่มีอาการตึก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 มาอยู่ตรงคอหอยแล้วค่ะพี่ปูว่าเฮ้ย โอเคโอเคโอเคมันคือใช่เลย แล้วก็จากที่หลังจากที่เรา เรียนหลักสูตรพระอาจารย์เนี่ย พี่ปูได้ไปแนะนำเพื่อนๆนะคะพี่ปูได้แนะนำเพื่อนสนิทหลายๆคนแต่ว่าก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จนะคะใดๆก็คือ เดี๋ยวเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงของเราแล้วเขาก็อาจจะตามเรามาแล้วก็มีแนะนำเพื่อนใหม่ๆหรือคนรู้จักเช่นมอเตอร์ไซค์ที่วินพี่วินที่มาส่งอะไรเงี้ยก็เฮ้ย ปูมาเรียนอะไรอะไรเงี้ยทำอะไรที่นี่อะไรเงี้ยเอามาเรียนสมาธิครูสมาธิพี่ดีมากเลยพี่มานะคะมาอะไรก็คือแนะนำเขานะคะ จากที่การที่ ปูได้มาเรียนเนี่ยที่สถาบัน แห่งนี้นะคะ พลัง สถาบันพลังจิตตานุภาพแห่งนี้ รู้สึกนะคะรู้สึกขอบคุณนะคะนี่คือเป็นความรู้สึกข้างในจริงๆ ขอบคุณพระอาจารย์นะคะหลวงพ่อนะคะเป็นอย่างสูง ขอบคุณท่านอาจารย์เทิดพันธ์ มากๆค่ะแล้วก็คณะ อาจารย์ทุกๆท่านที่มาสอนนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะแล้วก็ กัลยาณมิตรที่ดีทุกๆคน ขอบคุณพี่เลี้ยงทุกคนค่ะ ค่ะก็คืออันนี้คือความรู้สึกที่จริงๆ ค่ะแล้วก็มีข้อเสนอแนะนะคะ ท้ายเลยมีข้อเสนอแนะ ว่าในการที่ เรารักน้องใช่ไหมคะเราก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆหรือว่าคนข้างนอกมาปฏิบัติ อยากให้มาเรียนรู้แบบเราเนี่ยแหละ พี่บอกว่าแบบว่าเอ๊ะทำไมไม่มากันนะ มันดีมากเลยอ่ะ ก็เลยแบบว่าเอ้ยอาจารย์ออนไลน์ก็ดีนะ ออนไลน์ก็ดีคือว่าเราไปเข้ากลุ่มแบบ สมุทรสงครามจัดการตัวเองหรือว่ากลุ่มที่แบบอยู่ในจังหวัดเราแบบน่าจะได้สมาชิกที่เพิ่มขึ้นเยอะๆแล้วก็เร็วๆ ค่ะเพื่อโลกนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้น ขอบคุณค่ะ